สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆ วันนี้ลุงช้างเฉยๆก็พามา เอฟ ซี มา แหวกแนวนะครับมา ดูต้นไม้กระดาษนะ อันนี้ก็เรียกต้นกระดาษด่างนะ ต้นนี้นะครับสูงประมาณ เมตรแปดสิบ ถึงสองเมตรนะฮะ ราคาก็ประมาณ ตั้งขาย หกหมื่นนะหกหมื่นหกหมื่นนะครับ หกหมื่น นะครับ ต้นบอนกระดาษด่างบอนกระดาษด่างนะครับ
ถ่ายยูทูบอยู่
อีกต้นนะอีกต้นเนี่ยเนี่ย
แกก็จะ
อีกต้น นี่ก็บอนกระดาษด่างนะครับ
เราไปได้
อยู่ในเข่งสีแดงนะฮะ ก็ จะมีหน่อหมอหน่อหรือเขาจะเรียกว่าไหลไหลนะครับข้างล่างเดี๋ยวจะออกขึ้นมานะครับ
นี่ไปบอกว่า ไม่เป็นไรผมยืมมาก่อน
กระถางเล็กก็สามหมื่นนะสามหมื่นนะครับ
มาถ้าเรา
นะครับ ก็ที่ไปง่ายๆไปเร็วๆก็มี บอนกระดาษด่างนะครับบอนกระดาษด่างนะครับแล้วก็ ต้นไม้ในอนาคต ก็ ฟาโรฮะฟาโร ฟาโรตอนนี้ตลาดก็กำลัง ราคาราคาจะไปดาวอังคารนะครับ
เอาอะไรไป
ภาษานักซื้อขาย ต้นไม้กระดาษ คือจะไปดาวอังคารก็ราคาจะพุ่งพุ่งเร็วมากนะ
เขามาเอาของเราไปเหรอ
พุ่งเป็นชั่วโมงพุ่งเป็นชั่วโมงนะครับ อีก ต้นหนึ่งที่น่าจับไว้ก็คือบอนนาญี่ปุ่นบอนนาญี่ปุ่นนะครับ บอนนาญี่ปุ่นนะครับ
ขายสูงกว่า นี่มาก
อันนี้นะครับอันนี้ก็ กระเบนนะครับกระเบน บอนกระดาษด่างกระเบนนะครับ ในกระถางแค่นี้ครับต้นละ กระถางละหมื่นห้านะครับหมื่นห้านะครับ ก็จะมีจะมีไหลไหลก็คือลูกนะ ก็แกะแกะไหลขายนะครับแกะไหลขายนะครับ กระเบนก็จะเป็นต้น ที่จะมาในอนาคตนะ ต้นแค่นี้นะครับสูงประมาณ เมตรหนึ่ง ก็ กระถางละหมื่นห้านะครับหมื่นห้า มีสองต้นนะครับมีสองต้น มีสองต้นนะครับ
แต่ท่านผอท่านเอากระเบนมาเพราะกระเบน ที่ถามร้านเอลวันออนบอกหมื่นห้าเจอต้นนู้นต้นละสามพันห้าถ้ามีถึงสองต้น
หน่อยต้นกล้วย หน่อยต้นกล้วยต้นละแสนต้นไหน
ไม่ไม่มีค่ะของเราไม่มีมีสี่หมื่นห้านี่ค่ะ
สี่หมื่นห้านิด
อ่าฟลอริดาสี่หมื่นห้า
อันนี้ฟลอริดานะฮะ
ฟลอริดาค่ะ แล้วก็จะมีทางปาปัวทางนู้นนะคะ
ฟลอริดาสี่หมื่นห้านะครับ คือกระถางนี้นะครับกระถางนี้
อันนี้กำลังทำ ยูทูบ
ฟลอริดานะครับกล้วยนะครับ กล้วยที่แรงๆตอนนี้อะไรนะที่ ที่คุยกันบนรถตะกี้
อ๋อไอแดงอินโดค่ะ
แดงอินโดนะแดงอินโด
ค่ะแดงอินโดที่หนอหนอหนอละแสนแสนห้า
แดงอินโดหน่อละแสนแสนห้านะครับ
หนอหนอละสองแสนแล้วแต่ลาย
หน่อคือหน่อเล็กๆนะหน่อเล็กๆอ่าถ้าต้นก็ต้นละเป็นแสนนะครับ
ค่ะ หน่อสูงขึ้นมาคืบหนึ่งค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องจริงเรื่องจริงนะ อ่าต้นนี้ สวนนี้ก็อยู่ที่ประจันตคามนะครับ
โพงาม
โพงามอยู่
บ้านท่านสท
มามาที่ประจันตคามโพงามเทศบาลโพงามถามว่า
เทศบาล
บ้านสทภัยนะอยู่ตรงไหนนะครับท่านท่านมาช้อปปิ้งได้เลย นะครับมาแล้วเจ้าของใจดีนะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ยังได้เลยนะท่านใจดีจริงๆนะครับสทภัย สมาชิกสภาเทศบาลแกชื่อภัยนะ
ค่ะ อภัย
อภัยชื่ออภัยนะฮะถาม ท่านคนกว้างขวางตัวนี้คนรู้จักหมดนะครับนะครับ ก็ฝากนะครับ เอฟ ซี ที่
มาดู
ท่านที่ทำเรื่องต้นไม้นะครับ
ค่อม ว้าค่อมทางนี้ค่ะ ว้าค่อมต้นละแสน
อะไรนะ
น้ำว้าค่อมค่ะกล้วยน้ำว้า
น้ำว้าค่อม
ค่ะ
นั่นแหละจะถามหาวันนั้น
นี่ค่ะน้ำว้าค่อม
น้ำว้าค่อมคือกล้วยน้ำว้า
ค่ะนี่ค่ะน้ำว้าค่อม
น้ำว้าค่อมต้นละแสน
ค่ะ
ที่สทไม่ขายนะ
ประมาณ อ่า
ตั้งโชว์ปลูกโชว์
แล้วก็อันนี้เลดฮาวายค่ะพันเตี้ยค่ะ
เลดฮาวายมีมีหน่อสองหน่อ
อ่ามีมีหน่อค่ะอยู่อ่าอยู่ที่หมื่นห้า
เลดเลดฮาวายไม่แพงใช่ไหม
ก็ก็ก็ไม่ไม่ค่อยอันนั้นป่าป่าหินหินอ่อนด่าง กล้วยลายหินอ่อน
ลายหินอ่อน
ค่ะอันนี้ป่าสามสีค่ะ
อืม
ต้องรอลูก
อืมอืมอืม อันนี้ว้าคอมเนี่ยนะ
ค่ะอันนี้ว้าค่อม
ต้นละแสน
ค่ะ
ทำไมแพงอ่ะ
มันมันแล้วแต่พันธุ์กล้วยแต่ละพันธุ์มันจะไม่เข้ากันราคา
เออ
นี่เพชรเจ็ดสีลองดูนะคะของเรานี่มีไข่นะคะมีไข่ทุกต้น
เพชรเจ็ดสีอ่า
อันนี้มีไข่
อันนี้เขาเรียกเพชรเจ็ดสีนะครับ
ค่ะพันธุ์นอกค่ะอันนี้พันธุ์ต่างประเทศ
พันนอกมีไข่มีไข่ก็คือมีหน่อ
มีไข่ที่อยู่ข้างล่างที่เขาขายไข่
อ่า อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
อันนี้
ตั้ง
เราก็สามหมื่นห้าค่ะ
สามหมื่นห้านะครับเพชรเจ็ดสี
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับมีไข่คือสามารถแกะ แกะหน่อไปขายไปไปขายต่อ
ใช่ ใช่ใช่
ต้นก็เอาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับ นะครับ
แล้วก็
เพชรเจ็ดสี
แนนซี่ราคากำลังมาเลย
แนนซี่
นี่ค่ะ
อ่าไหนที่เดียวเลย อ๋อแนนซี่ต้นแบบนี้
ค่ะแนนซี่ที่ว่าหนูไปหามาเมื่อกี้แพงๆอ่ะ
อ๋อแนนซี่เออ
อันนี้ต้นแม่
อันนี้ต้นแม่เนาะ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
แนนซี่กำลังจะมาต่อไปต่อจากฟาโลค่ะ
แนนซี่ต่อจากฟาโลนะครับ
ใช่ค่ะใช่
อ่าตรงนี้ก็คือมีผู้เชี่ยวชาญ
นี่มาดูต้นแม่ต้นแม่แนนซี่
ผู้เชี่ยวชาญเขาจะจะการันตีให้หาอะไรไว้นะครับ
อันนี้
นี่คือต้นแนนแนนซี่นะแนนซี่
ต้นแม่ ค่ะ
โอ้โหต้นนี้
ต้นแม่อันนั้น
ต้นแม่
เลมอนต้นแม่เหมือนกันค่ะ
อืม แนนซี่กับเลมอน
ค่ะอันนั้นเลเลมอนไลท์
เลมอนลายแนนซี่เหมือนกันเอ้ยเอ้ย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้แนนซี่ต่างหาก
แนนซี่ต่างหากอืม โอ้อันนี้ใบมันสวยจริงๆนะ
ค่ะ
อ่าก็หลากหลายนะครับที่มาที่อ่าสทอภัยนะครับไม่ผิดหวังนะครับ ฝากอีกคลิปหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่ กำลังหัดเล่นต้นไม้นะครับไปซื้อที่ไหนไม่ ต่อไม่ค่อยได้เลยไม่มีน้ำใจมาที่สทภัย รับรอง <laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง <laughs> ใจดีมีน้ำใจนะครับ ฝากคลิปนะครับจากช่องลุงช้างเฉยๆขอบคุณครับสวัสดีครับ